บ่มีคนกินก็บ่ได้จ้า คน กินคนเดียวก็ได้กูตัว
โอ้ยกินผัก
สวัสดีครับมื้อนี้บ่ลามาเฮ็ดผัดผักบุ้งใส่ไข่นะครับ
ตัวไหม
ไปล้างผัดบุ้งก่อนนะครับ อยากเก็บแท้ครับ แล้วก็ทักสู อันนี้กระเทียม อันนี้ผักบุ้ง อันนี้ไข่ ยังไม่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ใช้น้ำมันนะครับ โอเคไม่ใช้หลายหรอกครับ น้ำมันหมดแล้วก็ใช้นะกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปเลย ไข่กันนะครับ ใส่ผักบุ้งกันเลยนะครับ อันนี้เขาเอิ้นเชฟกระทะเหล็กนะเนี่ย
แม่นบ่
แม่น
แซ่บบ่เนี่ย
แซ่บ มันต้องแซ่บอยู่แล้วแหละ อ่ะ ยังไม่ทันใส่น้ำมันหอยเลย
ตี้ใส่น้ำมันหอยด้วยเหรอ
ครับ น้ำมันหอยนะครับ
ใส่เลยครับ เทเลยลูก เทจวกเลย โอเค
อารสดีน้อยนึงนะครับ น้ำตาลนิดนึงนะครับ
ไหม
น้ำปลานิดนึงนะครับ
ครับ
ใส่ลงไปเลย ใส่ครบแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับ
ว้าว น่ากินจังเลย
ชิมมันก่อนนะครับ อร่อยอยู่
ฮะ
อร่อยอยู่
คือซิมหลายรอบแท้ ฮะ
ตักใส่จานก่อนนะครับ เก็บแม่เก็บแช่กันนะครับ หาข้าวให้ยายกินกันนะครับ ได้ข่าวละ
เดี๋ยวไปเอา
มาเก็บตัวแล้ว
เตรียมตัวอย่าง
โอ๊ย
ไปเอาข้าวมาหนู
กินเขาก็ผัดผักบุ้งแซ่บๆนะครับทุกคน ยาย
แซ่บ
ยายตาไปไหนอ่ะ
ไปใจบุญนี่
เวลาเฮ็ดกับของกินแต่ว่าอยู่กินเนาะ
ค่ะ อย่ารอคักหลาย
นี่ค่ะผักบุ้ง ไหนลาปั่นไว้ที่ลาปั่นไป
มันเหนียวไป
นี่กินข้าวผู้เดียวครับ
ยายมาทันหิว
ว่ามีคนกินก็บ่ได้จ้า คน กินคนเดียวก็ได้ทุกตัว
โอ้ยกินผักแม่ แข็งแห้ง
กินผู้เดียวก็แค่มือเก่าละครับ กินข้าวเช้านะคะ ยายกะบ่หิวข้าวตากันนี้ไปใส่กับว่าลูก บลาก็เลยกินคนเดียวซ้ำ วันนี้ฉันกินข้าว
มึงเดี๋ยวมึงมาเถียงกันมึงไม่ได้เถียงกูเถียงมึง
วันนี้ฉัน
อีจุน
วันนี้ฉันกินข้าว
ของหนูหนูไปหามา
โอ้ยร้านเป็น
ได้หลายหลายมาสั่ง มาไม่ขายหากินเรา ไม่ต้องนั่นนะ มันก็ฝากกินจังหน่อยว่าเด็กจะหาปลา
นั่นล่ะว่ามันไปหาป่าล่ะ
เฮ้ยจะมึงอย่างไม่ปากกู ปากเน่าก็อย่างนี้หา
เป็นผู้ขายให้เฮาอยู่หั่นนั่น แม่แม่
ยิ้มแล้วนะครับ
เอาไม่จะก็หอมเนี่ย
กับ
ไปตู้ลูกไปตู้
เก็บแล้วนะครับ กินข้าวยิ้มแล้วนะครับกินข้าวแล้วก็กินขนมก่อนครับ
เวลาแม่ปวดหัวน่ะ
แม่
หึ
เดี๋ยวเราจะเอาไปเดี๋ยวเราจะเอาจานมาให้กินนะแม่
ครับ เก่งจริงๆ
นี่นะครับจ้า
เอาน้ำเลยลูก มา
แม่ที่นอนเสร็จแล้วแม่ก็นอนนะ แล้วเราจะเอาลาไปเก็บเอง แม่นอนพักก่อนนะแม่ แม่ไปเก็บปักกี้มาแต่แม่ปวดหัวเนี่ย
ครับ เป็นไข่เลย
เนี่ยแต่
ฮะ
แม่นอนนะแม่เดี๋ยวเราจะไปเอาหมอนมาให้นะ
ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ กิน
หึ
กิน